โอเค สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคน อ่า วันนี้อาทิตย์ที่แล้วเนาะ ก่อนอื่นก็เรียนเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ไปแล้วเนาะ สำหรับอาทิตย์นี้เราเรียนออนไลน์กัน คุณครูก็ได้อัดคลิปวิดีโอไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เรียนในเนื้อหาต่อไป คุณครูก็จะทบทวนในเนื้อหาที่เราเรียนไปแล้วก่อนนะคะ แล้วก็จะเริ่มเนื้อหาใหม่ในตรงนี้ โอเค เทอมที่ เอ้ย ไม่ใช่เทอมที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหม เรา เราเรียนเรื่องอะไร เฮ้ย เดี๋ยวครูแชร์สไลด์ก่อน แชร์สไลด์ แป๊บนึง เราจะได้เห็นสไลด์ครู โอเค สไลด์มาแล้ว อ่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ไอ้สัปดาห์ก่อนหน้า อ่า ครูทบทวนนะ ก็คือเราเรียนเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ไป ซึ่งอาหารหลักห้าหมู่เนี่ย ก็เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ โอเค จำได้ไหมว่ามีกี่แบบ ก็คือมีสามประการ อันแรก อาหาร เออ เป็นสิ่ง พูดง่ายๆ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ย ก็คือพูดง่ายๆคือคนเราอ่ะขาด อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลย อ่า อันนี้ครูทบทวนนะ อย่างแรกก็คืออาหาร อ่า เราขาดอาหารไม่ได้ อันที่สองคืออะไร จำได้ไหม น้ำ เราขาดน้ำได้ไหม ไม่ได้ ต่อไป สุดท้าย อากาศ อากาศเราก็ขาดไม่ได้ สัตว์ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วครูมีสื่อการสอนเป็นอะไรจำ เป็นแม่เหล็ก อ่า แม่เหล็กครูให้คนละหนึ่งชิ้น ซึ่งหนึ่งชิ้นเหมือนกันไหม อืม ไม่เหมือนกัน ซึ่งจากนั้นเนี่ย เราก็จะเอาสิ่งที่เราได้แม่เหล็กนี่แหละที่คุณครูแจกให้เนี่ย ไปคิดว่า เออ มันอยู่ในอาหารหมู่ที่เท่าไหร่ของอาหารห้าหมู่ อ่า หมู่แรกเป็นเนื้อนมไข่ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นโปรตีน อ่า ใครที่จับได้โปรตีนบ้าง ก็คือพวกจำพวกนมไข่ แล้วก็เนื้อสัตว์ อันนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายเราเจริญเติบโตได้นะคะ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ด้วย หมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรต อ่า ใครที่ได้ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาล อ่า จำพวกนี้นะคะ ก็คืออยู่ในคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ ต่อไปหมู่ที่สามก็เป็นพวกพืชผักนะคะ เป็นวิตามินและเกลือแร่จากพืชผักนั่นเอง อันนี้อย่างเช่นคะน้า คะน้าเนี่ยก็จะให้จำพวกแคลเซียมกับร่างกายได้เหมือนกัน หมู่ที่สี่ก็คือวิตามินและเกลือแร่จากผลไม้ เช่นส้มเนี่ยให้วิตามินซี อ่า หมู่ที่ห้า อ่า ไขมันจากพืชแล้วก็สัตว์ อ่า บางคนก็จะจับได้อะไรอ่ะ ที่เป็นหมู่ห้า เนย อ่า น้ำมันมะกอก น้ำมันดอกทานตะวัน พวกเนี้ยก็คือเป็นจำพวกไขมันทั้งหมดนะคะ ก็คือเขาเนี่ยจะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ก็ใครที่ผอมมากๆหรือไม่มีไขมัน ก็ค่อนข้างที่จะหนาวนะคะ ง่ายเมื่อเจออากาศหนาว แตกต่างจากคนที่มีไขมันเยอะเนี่ยก็จะอบอุ่นมากกว่าพิเศษหน่อย โอเค อันนี้ก็คือคุณครูทบทวนไปนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นในการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์เนี่ยมีสามอย่างก็คือ อาหาร อากาศ แล้วก็อะไรอีกอันนึง น้ำ อ่า สามอย่างนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น โอเค ต่อไปในอาทิตย์นี้นะคะ คุณครูก็จะขึ้นเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ อ่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์ นักเรียนเคยได้ยินหรือเปล่าวัฏจักรคืออะไร โอเค อ่า อย่างในรูป ในรูปเป็นเหมือนมีสัตว์เยอะเลย มีกี่ชนิดเนี่ย อ่า มีม้า มีกวาง ม้าลาย มีหลายชนิดเลย อ่า เขาถามมาว่า ถ้าหากวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไป จะส่งผลต่อสัตว์อย่างไร อ่า อันนี้เป็นคำถามเกริ่นนะคะ คำถามเกริ่น อ่า แต่ก่อนอื่นเราก็ยังไม่รู้ว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์คืออะไร อ่า วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ย ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์เนี่ย ตั้งแต่ตอนที่เขาเกิดพัฒนาเจริญเติบโตไปจนถึงที่เขาตัวเต็มวัย จนสามารถออกลูกออกหลานได้นะ แล้วก็เป็นวัฏจักรหมุนเวียนไปเรื่อยๆแบบนี้ เช่นอะไร เอ่อ เช่นถ้านักเรียนคนไหนเลี้ยงไก่ อ่า ไก่เนี่ย ออกมาครั้งแรกลูกออกลูกออกมาเนี่ยก็จะเป็นไข่ถูกไหม จากไข่ก็กลายเป็นอะไรอะ ลูกเจี๊ยบ ลูกไก่ที่มันเล็กๆอะ ลูกเจี๊ยบเสร็จก็จะเป็นไก่ที่มันเหมือนพ่อกับแม่เขา อ่า อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าวัฏจักร จากนั้นไก่ตรงเนี้ยก็จะออกลูกกลายเป็นไข่วนไปแบบนี้แหละ เขาเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ อ่า อันนี้คุณครูยกตัวอย่างแค่สัตว์ชนิดเดียว โอเค ทีนี้เรามาดูว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยแบ่งได้ทั้งหมดสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กับสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว อ่า ใช่ไหม ถูกไหม สัตว์เนี่ยมันก็จะมีจำพวกที่ออกเป็นไข่กับออกลูกเป็นตัว ออกลูกเป็นไข่มีอะไรบ้าง จระเข้ อ่า ใครเคยเห็นไข่จระเข้หรือใครเคยดูสารคดีที่แบบมีไข่จระเข้ อ่า เต่า ไข่เต่าที่ชอบไป เขาจะวางไข่อยู่ที่ไหน ชายหาด แล้วก็ลงไปทะเล ผีเสื้อ อ่า ผีเสื้อออกเป็นไข่นะ โอเค ต่อไปอย่างที่สอง ก็คือ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว โลมาอ่าโลมาเนี่ยถึงแม้เขาจะอยู่ในน้ำแต่ว่าเขาเนี่ยออกลูกเป็นตัวนะคะ ต่อไปสุนัข อ่าสุนัขใครเคยเลี้ยงสุนัขจะ รู้นะคะว่าสุนัขเนี่ยเวลาเขาออกลูกเนี่ยจะเป็นตัวเป็นสุนัขตัวเล็กนั่นแหละเขาเรียกว่าการที่สัตว์ออกลูกเป็นตัว ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าวัฏจักรมีอะไรบ้าง อ่า สองอย่างนี้เนี่ยวัฏจักรที่ออกลูกเป็นไข่กับเป็นตัวเนี่ยเขาก็จะมีวัฏจักรที่แตกต่างกัน อย่างแรกก็คือวัฏจักรที่ของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มีอะไรบ้าง ออกลูกเป็นไข่เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดสองแบบก็คือมีสามระยะ กับสี่ระยะอ่าออกลูกเป็นไข่มีสองแบบนะก็คือสามระยะกับสี่ระยะ เราไปดูที่สามระยะดีกว่าว่าสามระยะมีอะไรบ้าง ระยะแรกแน่นอนเขาจะออกลูกเป็นไข่ก่อนอ่านักเรียนคิดตามคุณครูนะคะว่าสัตว์อะไรบ้างที่ออกลูกเป็นไข่อ่าระยะ ที่ออกลูกเป็นไข่เนี่ยเขาเรียกว่าระยะที่หนึ่งนะคะก็คือไข่ จากนั้นไข่เจริญเติบโตกลายเป็นตัวอ่อนก็คือระยะที่สองอ่าคิดตามสิว่าสัตว์ชนิดไหนบ้างที่ออกลูกเป็นไข่แล้วก็กลายเป็นตัวอ่อนอ่า แล้วก็กลายเป็นตัวเต็มวัยในระยะที่สามดูสิครบไหมสามระยะอ่า ต่อไปแล้วสัตว์ที่ออกลูกเป็นสี่ระยะล่ะออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะล่ะแน่นอนอย่างแรกเขาต้องออกลูกเป็นไข่อยู่แล้วนะคะ อย่างที่สองเป็นตัวอ่อนเฮ้ยเหมือนกับสามระยะเลยอันที่สามดักแด้อ่าตรงนี้คือข้อแตกต่างของสามระยะกับสี่ระยะก็คือสี่ระยะเนี่ยเขาจะ มีระยะที่เขาเป็นตัวดักแด้นั่นเอง แน่นอนดักแด้เสร็จก็จะกลายเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็วนไปที่ไข่อีกรอบหนึ่งนั่นเอง โอเคงั้นเราไปเจาะที่ไปเจาะลึกที่ สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่สามระยะกันดีกว่า สามระยะแต่ละระยะแต่ละระยะคืออะไรบ้าง ระยะแรกระยะที่หนึ่งก็คือไข่ก็คือการที่เซลล์ของแม่เนี่ยเซลล์สืบพันธุ์ของแม่กับเซลล์สืบพันธุ์ของผู้เนี่ยเออของพ่อเนี่ยเขาปฏิสนธิกันนั่นเอง จากนั้นพอเป็นไข่เสร็จ เขาก็จะกลายเป็นตัวอ่อนก็คือระยะที่ลูกสัตว์นั้นน่ะเขาฟักจากเปลือกไข่กลายเป็นตัวอ่อนนั่นเอง จากนั้นระยะที่สามก็คือตัวเต็มวัยระยะนี้เนี่ยตัวลูกอ่อนที่เป็นระยะตัวอ่อนเนี่ยเขาก็จะเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะพร้อมที่จะสืบพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ใหม่เป็นไข่อีกรอบหนึ่งได้ อันนี้คือ สามระยะของการที่สัตว์ออกลูกเป็นไข่ ต่ออ่าโอเคมีอะไรบ้างที่เป็นสามระยะนักเรียนคิดออกไหม แน่นอนคุณครูก็จะเฉลยไปแล้วก็คือมีไก่กับเต่า อ่าไก่แน่นอนไก่ออกมาเป็นไข่ก่อนนะไข่ก็คือระยะที่หนึ่งระยะที่สองกลายเป็นลูกเจี๊ยบก็คือตัวอ่อนนั่นเองเราเรียกว่าลูกเจี๊ยบหรือตัวอ่อน ระยะที่สามก็คือไก่ที่เป็นตัวเต็มเต็มวัยที่ลักษณะเหมือนพ่อกับแม่เขาอ่ะอันนี้เรียกว่าตัวเต็มวัยหรือระยะที่สามครบสามไหมไข่ไก่ระยะที่หนึ่งก็คือไข่ระยะที่สองก็คือตัวอ่อนระยะที่สามก็คือตัวเต็มวัย สามระยะ เต่าเหมือนกันค่ะเต่าก็จะมีไข่มีตัวอ่อนแล้วก็มีตัวเต็มวัย โอเคต่อไปเป็น วัฏจักรของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ที่มีสี่ระยะอ่าสี่ระยะก็คือเพิ่มเรื่องเอ่อระยะดักแด้เข้ามานั่นเอง อ่าแน่นอนอันแรกเนี่ยก็คือการที่ การที่เขาเป็นไข่อยู่เนี่ยมันหมายถึงเซลล์สืบพันธุ์ของแม่เนี่ยกับเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อเนี่ยเขากำลังปฏิสนธิกันอยู่ก็เลยกลายเป็นไข่อยู่ยังไม่ได้ออกมาจากโลกภายนอกจากนั้นเมื่อเขาปฏิสนธิเสร็จ อ่าหรือผสมพันธุ์นั่นแหละเสร็จก็จะกลายเป็นตัวอ่อนก็คือระยะที่สองก็คือฟักออกมาจากไข่หรือพูดง่ายคือเปลือกไข่ก็จะแตกออกกลายเป็นตัวอ่อนอ่าจากนั้นเขาก็จะกลายเป็นดักแด้ซึ่งดักแด้เนี่ยมันก็คือตัวอ่อนระยะสุดท้ายของสัตว์ที่รอการลอกคราบถูกไหมดักแด้เขาจะรอการลอกคราบเพื่อที่จะเป็น ตัวเต็มวัยอ่าตัวเต็มวัยก็คือพร้อมที่จะสืบพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ได้นั่นเอง ลองคิดซิว่าสัตว์ที่อยู่ในประเภทนี้คืออะไร แรกๆเขาก็จะออกเป็นไข่จากนั้นเขาก็จะเป็นตัวอ่อนแล้วก็กลายเป็นดักแด้แล้วก็เป็นตัวเต็มวัยอ่าคิดออกไหมว่าสัตว์ชนิดนั้นคืออะไร อ่า โอเค คุณครูรู้นะว่าคนอาจจะคิดว่าเป็นผีเสื้อโอเคผีเสื้อก็ใช่นะคะผีเสื้อก็ใช่อันนี้นอกจากผีเสื้อก็จะมีแมงปอ แมงปอเนี่ยเขาก็จะมีไข่แมงปอไข่แมงปอเนี่ยก็จะเป็นตัวอ่อน อ่าใครเคยเห็นไหมตัวนี้ภาษาเลยเรียกว่าอะไร อ่าแล้วก็จะเป็นดักแด้ ดักแด้คือลอกคราบเสร็จก็จะกลายเป็นแบบตัวเต็มวัยแบบนี้ แมงวันเหมือนกันเลย เนี่ยเห็นไหมระยะที่สามเนี่ยเขารอการลอกคราบพอลอกคราบเสร็จเขาก็จะกลายเป็น แมงวันนั่นเองโอเค ต่อไปก็ครบไปแล้วนะคะสำหรับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่มีสองแบบก็คือ อ่ามีสามระยะกับสี่ระยะโอเคต่อไปก็คือที่ออกลูกเป็นตัวบ้างเป็นตัวเนี่ยมีแบบเดียว ก็คือมีแค่สองระยะเองมีแบบเดียวนะแต่สองระยะระยะแรกแน่นอนเขาก็จะเป็นตัวอ่อนเขาไม่ออกลูกเป็นไข่นะคะเนื่องจากเขา ชื่อก็บอกแล้วว่ามันออกลูกเป็นตัวดังนั้นเขาก็จะไม่มีในระยะที่ออกลูกเป็นไข่เขาก็จะเป็นตัวอ่อนก่อนเลย พอตัวอ่อนเสร็จก็จะเป็นตัวเต็มวัยพอตัวเต็มวัยก็จะออกลูกออกมาเป็นตัวอ่อนก็จะวนไปแบบนี้เรื่อยๆ โอเคแล้วสัตว์ชนิดไหนที่ เกิดมาแล้วเป็นแบบนี้บ้างอ่าลองคิดซิอยู่ใกล้ๆตัวเราเลย โอเค ตัวอ่อนคืออะไร แน่นอนตัวอ่อนเนี่ยก็คือระยะที่ลูกของสัตว์เนี่ยคลอดออกมาจากท้องแม่แล้วก็มีรูปร่างเหมือนพ่อแม่เลย แต่ว่ามีขนาดตัวที่เล็กกว่า แล้วก็ร่างกายบางส่วนเนี่ยก็ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ อ่า เรามาเล่นใบ้คำดีกว่าว่าสัตว์ชนิดนั้นคืออะไร จากนั้นเขาก็จะเติบโตเป็นตัวเต็มวัย มีหน้าตาเหมือนพ่อแม่เลย แล้วก็พร้อมที่จะสืบพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ได้อีกด้วย คิดว่าเป็นสัตว์ชนิดไหน อ่า บางคนอาจจะคิดว่าเออเป็นสุนัขเป็นแมว อ่า อันนั้นก็ใช่เหมือนกัน แต่นอกจากสุนัขแล้วก็แมวเนี่ย ก็จะมีม้า ม้าเนี่ยก็จะเป็นลูกม้าตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นม้าที่ตัวเต็มวัยตัวโตๆ เช่นกันค่ะ คนเราก็เหมือนกัน ตอนแรกที่เราเป็นทารกอยู่ เราก็เกิดมาเราก็ไม่สามารถที่จะลืมตา โอเค อาจจะลืมตาได้ทันที แต่เราวิ่งได้ไหม ก็ไม่ เดินได้ไหม ก็ไม่ใช่ไหม เราก็ยังร้องเฉยๆ แต่พอเราเติบโตไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เราก็จะเป็นตัวเต็มวัยแบบนี้ เหมือนอย่างเช่นพ่อแม่เราอย่างเงี้ย เราเรียกว่าวัย เอ่อ ตัวเต็มวัยก็คือระยะที่สอง อย่างเช่นถ้าใครเลี้ยงสุนัขหรือเลี้ยงแมวเนี่ย เวลาลูก เวลาออกลูกเนี่ย มันก็จะมีลูกแมวลูกสุนัขที่ตัวเล็กๆ แล้วก็พอโตขึ้นเขาก็จะเหมือนหมาเหมือนแมวปกติเลย นั่นแหละเขาเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว และมีสองระยะ อ่า ตัวอย่างการดูแลเนื่องจากวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยมีหลายแบบ หลายวัฏจักร บางวัฏจักรมีสี่แบบเลย มีทั้งไข่ ตัวอ่อนดักแด้ แล้วก็ตัวเต็มวัย ถ้าเกิดวัฏจักรระยะใดระยะหนึ่งหายไป มันย่อมไม่เกิดระยะนั้น มันก็จะไม่เรียกว่าเป็นวัฏจักรนั่นเอง อย่างเช่น การที่เราจะดูแลวัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยให้คงอยู่ต่อไปไม่ให้เกิดการสูญพันธุ์เนี่ย ก็คืออย่างแรกไม่จับตัวอ่อนมาเป็นอาหาร อย่างเช่นเมืองเลยอาจจะมีการหาปลา อ่า ปลาเนี่ยอาจจะเก็บปลาเล็กปลาน้อยมา อันนี้ก็ไม่ควรทำ เนื่องจากการที่เราจับปลาเล็กปลาน้อยมาเนี่ย มันก็จะไม่เป็นตัวเต็มวัย พอไม่เป็นตัวเต็มวัย มันก็จะไม่มีลูก สุดท้ายมันก็จะสูญพันธุ์ไปในที่สุด และที่สำคัญต่อไปคือไม่จับสัตว์ในฤดูวางไข่ เราก็จะรู้ว่าฤดูนี้ อ่า สัตว์ชนิดนี้วางไข่นะ เราก็งดการล่าสัตว์หรือจับสัตว์นั่นเอง มันก็จะช่วยทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ยังคงอยู่ อีกอย่างนึงเห็นไหม ล่าสัตว์เพื่อการกีฬาและการค้าขาย การที่เราล่าสัตว์เนี่ยมันเหมือนการที่เราไปตัดตอนหรือเอาช่วงที่เขาตัวเต็มวัยเนี่ยออกไป พอไม่มีตัวเต็มวัยหรือพูดง่ายๆไม่มีพ่อแม่เนี่ย มันก็ย่อมไม่เกิดลูกถูกไหม นี่แหละ มันก็จะทำให้ไม่เกิด พอการที่เราไม่ล่าสัตว์เนี่ยก็จะทำให้วัฏจักรชีวิตของสัตว์เนี่ยดำเนินต่อไปได้ อีกแบบนึงคืออะไร ไม่ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ ถ้าเกิดเราทำลายไปตัดไม้เนี่ย สัตว์มันก็ไม่มีที่อยู่สุดท้ายมันก็สูญพันธุ์ไปในที่สุด ไม่มีที่เลี้ยงลูก แล้วก็ไม่มีที่ผสมพันธุ์ สุดท้ายก็ไม่มีสัตว์ออกมาเลย อ่า อย่างที่คำถามถามไปในช่วงแรกว่า หากวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไป จะส่งผลต่อสัตว์อย่างไร อ่า คำตอบก็คือ มันก็จะส่งผลทำให้ไม่เกิดวัฏจักรชีวิตของสัตว์ชนิดนั้นเกิดขึ้นเลย ทำให้สัตว์ชนิดนั้นเนี่ย ไม่สามารถออกลูกได้ สุดท้ายก็จะสูญพันธุ์ไปในที่สุด เช่น พูดง่ายๆก็คือสมมตินะว่าคนเราอ่ะมีพ่อแม่ใช่ไหม เป็นตัวเต็มวัย แล้วก็มี ทารกเป็นตัวอ่อน ถ้าเกิด พ่อแม่หายไปอย่างเงี้ย ถูกล่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ย ทารกก็มันก็จะไม่มีคนที่ ออกลูกออกมาใช่ไหม ทารกก็โตขึ้นได้สุดท้าย พอโตเสร็จก็โดนล่า โตเสร็จก็โดนล่าอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีทารกหรือตัวอ่อนขึ้นมา เช่นเดียวกับสัตว์เลย ถ้าเราไปล่าตอนที่เขาโตหรือล่าตอนที่เขาเล็กๆอยู่เนี่ย มันก็ย่อมทำให้วัฏจักรไม่ครบวงจร ขาดไปอันนึงก็ทำให้สูญพันธุ์ได้เหมือนกัน โอเค ฟังไปแล้ว พอจะเข้าใจหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเปิดเทอมมาเปิดเรียนมาครูก็จะทบทวนให้อีกรอบนึง แต่สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ คุณครูไม่มีงานให้ แต่ว่าครูให้นักเรียนนะคะ พิมพ์ข้อความเนาะในแชทในไลน์นี่แหละ เขียนชื่อนะคะว่าเด็กชายเด็กหญิงอะไรพร้อมนามสกุลเนาะ และก็ยกตัวอย่างมาสัตว์หนึ่งชนิด อ่า แล้วก็บอกว่าเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัว โอเค แค่นี้ อย่างเช่นครูชื่อเบญจลักษณ์ใช่ไหม เบญจลักษณ์ศรีวิชัย ก็เขียนว่าเด็กหญิงเบญจลักษณ์ศรีวิชัย ไก่ออกลูกเป็นไข่ โอเค แล้วก็พิมพ์ส่งในไลน์ครูแค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้วเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปง่ายๆนะคะ แค่นี้งานครู โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้เนาะ แล้วก็เจอกันอีกทีวันที่สิบสอง อ่า สิบสอง เปิดเรียนแล้ว เดี๋ยวครูจะ อ่า ทบทวนแล้วก็พาทำแบบฝึกหัดในหนังสือด้วย โอเค บ๊ายบาย